ครับเคาะราคาหน้าร้านนะครับ วันนี้เสี่ยมาเหมาพระเลยนะครับ นี่คนตีราคานะครับ นี่ครับดูเป็นลังๆ แล้วก็ติ๊กราคานะครับ เขาบอกคิดง่ายดี คิดเป็นคาถา นี่ไงนี่ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะนี่พระนะครับ อยู่เป็นกองเลยนะ พระล้วนๆเลยไม่มีชีปนเลยนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เลี่ยมทอง แล้วก็บนตู้ครับ บานเลย ดูเสียจะจบกี่บาท เสียจะคิดมากทำไมครับเสีย มันตีถูกไปจนน่าตกใจใช่ไหม ตีแพงๆก็ได้หมดนี่สัก600,000ตีถูกไปพี่คิดมากอ่ะ
ใช่มันราคามันพอดีพอดีมัน
<laughs> พอดีเลยเหรอ
อืม
พอดีเลยเหรอ
เป็นครั้งแรกที่พอดี
จริงเอมันถูกไปใช่ไหมหรือว่ากูตีผิดราคาวะ
ไม่ใช่มันจะไปไล่ตรงเนี้ยไปไล่พักกองอยู่เนี่ย
อันนี้คือ
คือพวกนี้เราก็ยังมอง
ขอไม่ลดเลยนะพี่400,000คือเน้นๆเลยนะเพราะกำไรมัน4 4 9 40,000
จริงเหรอ
จริงถ้าจะหลอกทำไมเอ้ยยังไม่ได้ไม่ถึงแล้วเพราะซื้ออีกปีกี้2,200เนี่ย
ไม่ถึงแล้วใช่ไหมพูดถึงผมซื้อไม่ถึงแล้ว
เลยแล้วไงต้นทุนเลยแล้ว ก็เนี่ยเมื่อกี้ซื้อกรอบทองกับ
อืม
ก็เห็นกันอยู่ไม่เคยหลอกเลยเพราะว่าผมหลอกไม่ได้เพราะถ้าหลอกแล้วผมลืมเลยเพราะต้นทุนทุกอย่างผมต้องจดไว้
อือฮึ
ผมจะได้รู้กำไรขาดทุนอะไรของผม อย่าไปเครียดอย่าไปสนใจ
อันนี้เรา เราต้องซื้อด้วยเงินตัวเองอ่ะแล้วให้ได้มีกำไรอย่างเงี้ย
หมอยังไงให้โลกจำพี่ป๊อป
ขาดทุนได้เยอะ
<laughs>
มีคนเราขาดทุนบ่อยๆมันไม่มีคนสงสารนะมีคนสมน้ำหน้า
เหรอ เหรอเฮ้ยดี
เป่าห่วงฉือกำลังคิดราคานะฮะ
ฝั่งนั้นอย่าฝั่งนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวผมตีคร่าวๆนะตรงนี้150,000เนี่ยคิดง่ายเลยพี่ป๊อป
นี่กำลังตีอยู่
คิดง่ายๆเลย150,000ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยมองด้วยตาเปล่าเลยเนี่ย
อยากจะรู้
<laughs> เอาดิหลักการถ่ายคลิปให้
อะไรนะ
เขาเรียก
เอาเรื่องก่อนเอาเรื่องก่อน
คุยแบบ
ปรัชญาปลุกใจเอา
เอาเรื่องก่อนเลย
เรามองเราต้องซื้อให้ถูกที่สุดนะเว้ย
<laughs>
เราต้องคิดอะไรมาก
ปรัช
คือแบบปุ๊บเนี่ย 50,000 ได้ไหมอะไรเงี้ย
ญากดราคานี่หว่า อันนี้มันปรัชญากดราคา
ง่ายง่ายดีอย่างเงี้ย
โธ่
ตีเป็นถาดตีไปข้างล่าง
นี่ครับ
เนี่ยตีไปเลย
เขาก็ซิบขี้หูนี่ฮะ
ใช่ตีเป็นถาดไป 3,000
ข้างล่างใช่ไหม
8,000 10,000ตีอย่างนี้เลย
ข้างล่าง
ใช่ข้างล่างตีตรงเนี้ยตีไปฝั่งตรงเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่าเอาให้ได้200,000อ่ะเอาเป็นเจ้าได้200,000ปุ๊บเป็นเจ้าก็ฝั่งบนกับทอง
แต่ว่าแสนตรงนี้ ถ้าตีอย่างนี้ครึ่งหนึ่ง58,000ตัวนี้ก็ต้องแสนนิดๆแล้ว ถ้าตีแค่ครึ่งเดียว
ฝั่งนู้นอีก20,000
ตอนนู้นตีสัก30,000เลย
โอ้ตีถูกจังวะ ปรัชญาเนี่ยนะเจ๊ ปรัชญากดราคาใช่ไหม
เราต้องมอง
พรุ่งนี้กูต้องรอดปรัชญานี้เข้าใจป่ะ
<laughs>
คือเราทำงานเหนื่อยมาหลายเดือนแล้วเราอยาก
โอ้ย
ให้สบายครั้งนี้บ้างอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วก็ตีตัวนี้เข้าตัวนี้ข้างล่าง
อื
ของ
ม
อ๋อเหรอ
ไปมันจะ
ไม่แน่นะ
เข้าใจไหม
อืม
ข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงนะ
อืมไม่มีโพรงพี่แน่นด้วยข้างล่างพระหมดเลยนะ
ไม่มีเหรอ ดู
แน่นดูแล้วผมดู
ข้างบน
แน่นทุกจุด พระตัวบอกว่าแน่นทุกจุดเพราะว่ามันโต๊ะมันน้อยพี่มันต้องยัดเพราะถาดมาลูกค้ามันก็เทเข้าเทเข้า
สำคัญมันไม่มีพระที่พอด้วยนะต้อง
เอาก็เราก็ไปขายลงละบาทก็รวยแล้ว
พระเลี่ยมทองพระเดี๋ยวมันนี่ใครอุ้ยไม่ถึง
อ๋อพัน
อยู่นี่ไม่ถึงแสนองค์นะ
อืม
ไม่ถึง
พี่แน่ใจเหรอว่าไม่ถึงแสน
50,000
ว่าถึงนะ
เฮ้ยเสียตังค์มาหลายครั้งแล้วนะท่านนับอ่ะ
เอ้ยลองดูได้นะ คนละ5,000ไปเดี๋ยวให้พี่น่านรับเอ้ยพี่พานนับ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง รวมอันนี้อันนี้
อืม
อันนี้
อ่า
เหลือสององค์นั้น
นู่น
380,000แต่คำนวณอย่างนี้ก่อน คู่นี้ก็50,000
อืมเฮ้ย นั่นนะเอาหักออกไปเลยนะ
60,000 90,000 100,000 160,000ตรงนี้ก็200,000กว่าแล้วนะเนี่ย ซีดอุย
มันเอาไปขายทีละหน่อยกว่าจะขายหมด
ตังมา
ซีดอุ
กว่าจะขายหมดคิดดูแล้วกัน
ย
ใช้เวลา
มันพาย่อยติดพาย่อย
ครึ่งเดือนเนี่ย
ขอสองชิ้นพี่
ที่เรา เฮ้ยอย่าทำงั้นดิ
ขอสองชิ้น
อย่าทำพอแล้วโอ๊ตอันนั้นผมก็ลดให้
ขอสองชิ้นเอาไปขายเล่นๆ 380,000 ขอสององค์ไม่ได้เอาพาเลี่ยมทองด้วยเนี่ยเอาปลัดขิก
สี่ 5,000นะ อืม
เก่าๆเก๊ๆเนี่ย
พระเลี่ยมทองมันของพันเอง
เออก็เนี่ยไงเอาขอสองชิ้นนะ
ขอมีดแล้วกัน
เฮ้ย
เล่มแล้วอยู่ที่บ้านเลยนะ
เดี๋ยวเติมเหล้าให้เติมเหล้าให้
นะสามไม่เคยขอพระพี่เลย
เมื่อกี้บอก25,000เลยเมื่อกี้
ก็เปิดสุ่มสี่สุ่มแปดเผื่อพี่ซื้อไง
หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวดูก่อน ผมไม่เคยซื้อ
พ่อวัดคงไง
ราคาเกินหมื่นอ่ะ
พ่อคง
ที่ปอนต่อ2,000อ่ะเอางี้ป่ะ
อันไหนอันนี้เหรอ
เนี่ยคู่เนี้ย
ผมขอตัวใหญ่ไว้ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ตัวใหญ่ เฮ้ยน้องไม่เคยขอพระพี่เลยนะมีอะไรเปิดไพ่หมดนะ
คิดดู
เออผมเปิดไพ่พี่หมดเลยนะ
เอาตัวเล็กแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
หรือพี่เปิดไพ่กับผมอ่ะ
มันจะได้ ผมไม่เคยเลยนะเอาตัวเล็กไว้แล้วกันโอ๊ต
เฮ้ยเนี่ยผมขอผมว่าไม่เคยอะไรพี่จะซื้อพระจะต้องซื้อกลับเลย
อยาก จะพกเฉยๆเนี่ย
อืม ให้ผมไปเตอะไปพกทำไมประหลัดขิกเราก็มีอยู่แล้ว
ของผมตัวเล็ก
<laughs>
ยืมผมไม่ใช้ก่อนได้พี่
นี่นะครับพวกต่อ380,000ผมขอออก2ชิ้นเอง380,000พี่นอ นะ
ให้ครับไหม
ให้เขาไปนะโอเคครับขอบคุณครับพี่
ถามพวกคุณก่อน
ให้ดิพี่ป๊อปผมไม่เคยกักของเลยนะ
ขายได้ไม่กี่บาทพี่
รู้ขายพันกว่าบาท
อ่ะก็ใช่ไงแค่ขอ
1,500
จะดูใจอ่ะเอาง่ายๆเพราะเปิดถูกไงวันนี้จะดูใจอ่ะ
ก็เราก็จะให้เขาพูดไปเราก็รู้เลยต้องให้
จะดูใจอ่ะ เฮ้ยจะเป็นหน้าเขางงไง
ไม่ดู
<laughs> พี่เครียดอะไรเนี่ย
โอ้เอาให้เขาไปเถอะอันนั้น
ก็ให้อยู่แล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอเคโอเค
ถึงมันพอเราก็ต้องจบอ่ะ
โอเค
คำนวณตรงนี้อยู่
จบดีลนะครับ380,000นี่ผมให้ดูพระ โคตรถูก
โอ้โห
ถูกมาก
อ่ะใส่ล่างเดี๋ยวไปเคลียร์หลังรถ
ถูกถึงถูกที่สุด
นะครับ
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ครับครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ของหลังรถผม
มีใครให้ถูกกว่านี้อีกไหม
รถผมไม่มี มันว่างแล้วผมอะ
ว่างอยู่
ผมโอ้ยเขาลงหมดเลยเพื่อจะมาซื้อ380,000
มีใครให้ถูกกว่านี้อีกไหม380,000ดูนะฮะ ซื้อบาท200,000 300,000โอเควันนี้จบดีลครับแบ่งปันพระเครื่องหน้าร้านพระบ้านทั่วไทย
จบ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 